ดีค่ะเดี๋ยววันนี้ไฮจะพามาทำการคั่วอัลมอนด์นะคะ ใครที่ใช้เมล็ดอัลมอนด์ในการแต่งหน้าขนมต่างๆ หรือว่าแต่งครอฟเฟิลนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ ที่ใช้คำว่าคั่วก็เนื่องจากว่าปกติเนี่ยไฮจะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ ที่ความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แต่วันนี้ได้หม้อมาใหม่ค่ะ ก็เลยจะมาทำการคั่วให้ดู วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มานะคะ ตัวหม้อฝาหม้อเขาดูดีมากเลยนะ คือแบบว่าดูมินิมอลน่ารักน่าใช้มาก แล้วมีตัวนึ่งมาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบเราสามารถจะเอาไปนึ่งหรืออุ่นซาลาเปาได้ด้วยนะ เดี๋ยววันหลังจะมาลองทำให้ดูค่ะไฮก็เอาหม้อไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กนะ ตัวระดับความร้อนเขาจะมีมาให้เลือกหนึ่งกับสองนะคะ อันแรกก็ลองเป็นระดับหนึ่งก่อนนะ เพราะไม่รู้ว่าจะร้อนมากขนาดไหนนะคะ พอเสียบปลั๊กไปได้แป๊บเดียวคือเริ่มร้อนแล้วค่ะไฮก็เอามือไปอังนะร้อนใช้ได้แล้วก็ใส่เมล็ดอัลมอนด์ลงไปเลย วิธีการคั่วอัลมอนด์เราจะใช้ความร้อนน้อยๆค่อยๆคั่วนะคะ แล้วเราก็จะคนตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเราหยุดคนนะด้านล่างเขาอาจจะไหม้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่มีเตาแก๊สไม่มีเตาอบไม่มีหม้ออบลมร้อนนะ คือหม้อตัวเดียวใบนี้นะคะ คือจบเลย เราสามารถกวนซอสได้ด้วย แล้วก็ยังคั่วอัลมอนด์ได้ด้วยค่ะ ยังไปทำขนมอื่นๆ แล้วก็ทำกับข้าวได้ด้วยนะ พอเราคั่วมาได้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นสีของอัลมอนด์เนี่ยเขาเข้มขึ้นนะ คือพอเราคั่วไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเริ่มได้กลิ่นหอมของอัลมอนด์นั่นก็แปลว่าอัลมอนด์ของเราเนี่ยเริ่มสุกแล้วค่ะ เวลาคั่วอัลมอนด์นะคะ ข้อสำคัญตัวหนึ่งเราจะต้องไม่คั่วจนกระทั่งเขาเข้มเกินไป เพราะว่าอัลมอนด์เนี่ยเขาจะยังเก็บความร้อนไว้แม้กระทั่งว่าเราปิดตัวไฟไปแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคั่วเขาจนเข้มเกินไปอัลมอนด์เนี่ยพอเขาเย็นเขาจะสีเข้มแล้วก็อาจจะไหม้ได้ค่ะ ดังนั้นแค่เอาสีให้เป็นเข้มขึ้นมานิดนึงอ่อนๆนะคะ ได้กลิ่นอัลมอนด์แล้วก็พอได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะวางพักไว้รอให้เขาเย็นแล้วนำไปเก็บนะ ส่วนเศษเล็กๆข้างล่างที่แบบมีไหม้เล็กน้อยอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทิ้งไปเพราะว่าเราก็ไม่ต้องใช้ค่ะ แค่มีหม้อใบนี้ใบเดียวนะคะ ไม่ต้องมีเตาแก๊สไม่ต้องมีเตาอบนะ อาจจะอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่หออะไรอย่างเงี้ยสะดวกมากๆเลยนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วเราก็เทใส่กระป๋องเอาไว้นะคะ เราก็นำไปใช้แต่งหน้าขนมหรือทำครอฟเฟิลได้เลย ยุคนี้เป็นยุคที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เครื่องครัวเยอะแล้วนะคะ ไม่เปลืองที่เก็บนะ ไม่ต้องซื้อหลายอย่างให้เปลืองเงินนะคะ มีแค่อย่างเดียวเราใช้ได้หลากหลายแบบนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะ น้องมีความมินิมอลและประโยชน์การใช้งานของน้องเนี่ยเราให้สิบเต็มสิบเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้น้องไปใช้ก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปได้เลยค่ะ